ฝนตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ตกแห้งเติบได้บ้านเฮา เออ บรรยากาศ หิวข้าวตอนนั้นมาแต่ไปเล่นเกม ผู้เฒ่าติดเกมนะ ไปเล่นเกมมามาเจ้าหรือข้าวแรงก็เพิ่นไปหาเบิ่งกันกินก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มีผู้เหลือกินมื้อนี้ อะไร มีแต่มะม่วงนี่นะ โอ้ตาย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 บาทนี่ เปิดตู้เย็นดู โอ้มีแต่มะม่วงในตู้เย็นก็ดี มีมีเพลอ อะไร มือเอ็นเลยสะ หากินมีมานแล้วแบบนี้เสือเปิดตู้เย็นก็มีมีเพลอในนี้เสือโอ้ย กินเพลอถ้าพี่น้องเอ้ย อะไรพี่น้องเอ้ย เปิดตู้เย็นก็มีแต่มะม่วง ไม่ได้เลยสะหิวข้าวก็หิว หาเพื่อก็มีทงมีท่านแล้ว เอ้าคืนเนาะ <laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่ายเอ้ยอายใส่ยิ่ง <laughs> ตามเห็นพี่น้องเอ้ย มาแต่ไปดินฝนกระตก เปิดตู้เย็นก็หากินมีหมานเหมือน <laughs> ฮิเดนี่ อันกิน <laughs> อันกินแรงผู้ค้าเหมือนนี้นะ <laughs> ไม่มีการตายเกิดขึ้นมื้อนี้กินเจปานบิงมื้อนี้ <laughs> มะม่วง กินข้าวกับมะม่วง <laughs> กินไปนะตามภาษาผู้เฒ่าตามสไตล์สไตล์ตาดุยเนาะ <laughs> อันค้ำๆมาจังหน่อยอันเมฆก็ว่าละโกนมะม่วงว่าค้ำมาค้ำมาจังหน่อย คือมีเห็นโกนจักเถอะเพิ่นละว่าว่าโยค่อยมีโกนแล้วอย่านอนมีหลับมันวะ คันโกนมะม่วงจังนะมะม่วงโกนนอนมีหลับ <laughs> มากินข้าวกับมะม่วง ข้าวเย็นคือข้าวเห็นน้อยตีนช้างข้าวเย็นหน่อยนะ กินของหวานเนี่ย กินของหวานกับข้าวมื้อนี้นะพี่น้อง ข้าวกับข้าวเย็นพี่น้องเลย มะม่วง อืม แอบคือเก่านะ ฝนก็ตก ไปเล่นเกมมา มาหากิน เปิดตู้เย็นก็มีมีไปเลยพี่น้อง กินนี่ มะม่วงกับข้าว แซ่บคือเก่าพี่น้อง คุดเวลาพี่น้อง กินรส แต่เก้ากับเฉพาะแม่กินมะม่วง มะม่วงก็จ่อยัดบอ มันต้องกินไปเลยพิธีพิถันมากๆแซ่บพี่น้อง แซ่บ นี่ แซ่บกัดไปหวานจ้อยๆพี่น้อง บึบ อืมของแท้ การครับพี่น้อง ฝนตกก็แห้งเติบพี่น้องบ้านเฮา ฟ้าเยอะโหมันตกก็ไม่ตกก็ถือฝนก็ดี ฟ้าไม่ฝนไม่ผู้ค้าก็จะย่านอยู่ <laughs> อ้าว แซ่บหวานจะจ้อยพี่น้อง <laughs> ตะเวนเขาจะตกดินค้ำๆ เพิ่นยางมามันก็หิวข้าวได้ไอ้หยาเพิ่น <laughs> หาเปิดตู้เย็นหากินนั่นก็มีท่าน <laughs> อืมมะม่วงเนาะ ฝนตก มะม่วงก็ล้น เต็มตู้เย็นอยู่ อืม แซ่บ หวาน กินของหวานกับเขา ผู้เฒ่ากินกินในนี้แหละ ท้องยังมี มีเป็นไปเลยมีอืดเพิ่นบอกมีอืดท้อง กินชิ้นกินไข่ก็กินไม่ได้ กินหมูกับไก่แล้วค่อยแน่ <laughs> มาไม่มีเหมือน ฝนตกตะเบิ้งมาแล้วเงินกบเขตมันอ่ออยู่บ่ เนี่ย ข้าวเย็นนี่ ดึกเข้าไป อืม ว่าไปว่ามากมันกินข้าวไม่แซ่บแล้วเหรอ ไม่แซ่บมันแล้วละเมอติด <laughs> แซ่บคือเก้าถ้ามันหิวเนาะน้อง <laughs> ถ้ามันหิวนะถ้ามันไม่หิวมันไม่เยอะนะ อย่าเอาไปเลยเมื่อกิน <laughs> มันก็ไม่แซ่บ อืมพี่น้องนี่ มะม่วงหน่วยละกิโลเลยพี่น้องเลย อืม มันสุกแล้วหวานเนี่ยมะม่วงหน่วยโล หวานคักอืม อืม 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 แซ่บ หวานเจี๊ยบเลย ตัวตู้เย็นมันจะในแห้งคัก หวานเย็นเลยพี่น้อง กินปันเจปันบิ้งนี่นะ กับผลไม้ กับท่ายก็ดีผมเนาะ กับท่ายก็ของท้องไม่อืด <laughs> เดี๋ยวมันหากินไม่ได้ <laughs> หากินมีหมานมันเนี่ย <laughs> อืมหวานเจี๊ยบ อืม อืมแซ่บพี่น้อง เอาละพี่น้องเลยนี่ก็ คือเก้าเวลาเดิมเฮา ขออนุญาตบาดคำเด้อขอจบคลิปลงซ้ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อืม เอ้ยอายใส่ยิงที่ติดตามส้มติดตามเบิ่ง ติดตามตาดุยโบซุ่มเด้อพี่น้องให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง กินข้าวกับมะม่วงกระแซบขึ้นแต่ดุยนี่เด้อ <laughs> ขอบคุณครับ